สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะพามาดูการประกอบปืนพ่นสีกันนะคะ ตัวแรกเลยนะคะจะเป็น tip guard ค่ะ หัวทิป ซีลนะคะ และปืนพ่นสีค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำซีลค่ะ ใส่ที่ tip guard ดูให้ตรงล็อกกันนะคะ ก่อนใส่เข้าไป กดให้แน่นอย่าให้เลื่อนหลุดนะคะ เมื่อตรงแนวแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จากนั้นหมุน tip guard เข้าที่ปลายปืนได้เลยค่ะ หมุนให้แน่นนะคะ ถ้าไม่แน่นให้ใช้ประแจขันอีกทีหนึ่ง จากนั้นใส่หัวทิปโดยหันลูกศรปลายแหลมไปด้านหน้านะคะ รูพ่นจะอยู่ที่ด้านหน้าพอดีค่ะ ปรับ tip guard แนวตั้งเพื่อพ่นขึ้นลง และปรับ tip guard แนวนอนเพื่อพ่นซ้ายขวานะคะ ปรับได้ตามสะดวกเลย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สนใจติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นได้เลยนะคะ